คลิปนี้พามาชมกับบล็อกกระแทกไร้สายขนาด สิบสอง โวลต์ที่แรงที่สุดณตอนนี้ครับ สวัสดีครับในคลิปนี้ก็มาอยู่กับตัวบล็อกกระแทกไร้สายรุ่นใหม่จาก Milwaukee ก็เป็นบล็อกกระแทกไร้สายขนาด สิบสอง โวลต์ที่เรียกได้ว่ามาแรงมากนะที่มีแรงบิดสูงมากครับสูงถึง เจ็ดร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตรกับความเร็วรอบที่ สามพัน รอบต่อนาทีเรียกได้ว่าสเปคมาโหดมากนะแต่ยังคงคาบในรุ่น Stubby หรือว่าขนาดที่เป็นไซส์เล็ก compact ขนาด สิบสอง โวลต์นั่นเองก็เรียกได้ว่าเป็น สิบสอง โวลต์รุ่นใหม่ล่าสุดของเขานั่นก็คือเป็นรุ่น M สิบสอง F I W สอง F นั่นเองโดยในคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวเปรียบเทียบให้ชมว่านอกจากสเปคที่โหดแล้วมีอะไรแตกต่างจากรุ่นเดิมกันบ้างโอเคมาเริ่มกันที่ราคานั่นเองราคาอันนี้เช็คจากเว็บของ iTOOLmart ของเราเองนะครับราคาณปัจจุบันณตอนนี้นะต้องบอกกันไว้ก่อนราคาตัวเดิมนะรุ่นเดิมอยู่ที่ ห้าเก้าแปดแปด นะครับหรือว่า ห้าพันเก้าร้อย นั่นเองนะคือตัวรุ่นเก่านะครับตัวกล่องถ้าเป็นตัวเปล่าก็จะได้เป็นเคสกันกระแทกมาแบบนี้อยู่แล้วส่วนตัวใหม่ครับอยู่ที่ หกพัน กับอีก แปดสิบแปด บาทครับแต่ในรุ่นใหม่ตัวเปล่าเหมือนกันได้เป็นกล่องกระดาษนะคือเป็นแค่กล่องเฉยๆแบบนี้เลยกล่องเคสกระแทกก็อดนะสำหรับในรุ่นของตัวใหม่ประมาณนี้ครับทีนี้เรามาดูกันที่ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรที่แตกต่างจากเดิมรูปร่างหน้าตาเปลี่ยนดีไซน์ไปเล็กน้อยครับก็ตาม gen ของเขาอย่างแรกเลยคือในเรื่องของไฟทางด้านหน้าจากเดิมที่มีแค่ดวงเดียวอยู่ทางด้านใต้อย่างนี้ตรงบนสวิตช์ย้ายขึ้นมานะครับเป็นไฟรอบทิศทางเป็น แอล อี ดี แบบสามดวงนะครับก็คือเป็นสีเหลืองอ่อนๆด้วยนะก็คือเป็นสี warm light นั่นเองนะครับและก็ในส่วนของขนาดเรียกได้ว่าน่าจะเท่าเดิมนะเท่าที่ผมดูด้วยตาเปล่านะไม่ได้เทียบเลขสเปคก็จะเห็นได้ว่ามันเท่าเดิมเลยนะไม่มีความแตกต่างเลยไม่ว่าจะเป็นในของความยาวทางด้านบนหรือว่าในส่วนของความอ้วนนะแต่ผมรู้สึกว่าในตัวเก่านะครับจะอ้วนกว่านิดนึงอ่ะด้านหลังมอเตอร์นะครับก็จะเห็นได้ว่าขนาดจะดูเล็กลงไปนิดนึงผมไม่รู้ว่าเป็นการดีไซน์ของเขาหรือเปล่านะที่มันดูหลอกตานิดนึงเนาะมาดูในส่วนของน้ำหนักกันบ้างนะครับตัวรุ่นเก่านะ จะหนักอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรัมนะครับ ตัวรุ่นใหม่จะหนักอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบหก กรัมนะครับก็ห่างกันประมาณหลักหน่วย สิบ กรัมนะก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากครับแทบจะไม่ต่างเลยนะครับในเรื่องของตัว body ตัวเฟืองกระแทกก็ดีไซน์เปลี่ยนไป gen ใหม่ๆก็จะเป็นประมาณนี้หมดในส่วนของ grip belt ต่างๆก็ยังคงมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ และส่วนอื่นๆก็คล้ายๆเดิมครับไม่ว่าจะเป็นด้ามจับหรือว่าในเรื่องของการใส่แบตเตอรี่ต่างๆตัว gen ใหม่ตัวนี้มาด้วยขนาดแกนสองแบบด้วยกันครับก็จะเป็นแกนขนาด หนึ่งทับสอง ก็คือสี่หุ่นตรงนี้กับอีกตัวนึงก็คือแกน สามทับแปด ก็มีให้เลือกสองขนาดนะมาดูในสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือในเรื่องของโหมดครับจากเดิมโหมดที่อยู่ทางด้านบนก็คือเวลาเราปรับต้องใช้มือกดก็มีสี่โหมดให้เลือกใช้งานกันอยู่แล้วผ่านมาตัวใหม่ก็ยังคงมีโหมดทางด้านบน ดีไซน์เปลี่ยนไปแต่ไม่มีปุ่มกดแล้วนะไม่สามารถกดทางด้านบนได้เขาย้ายมาตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนโหมดหรือว่าปรับโหมดมันจะมีวิธีที่ง่ายกว่าเดิมมากครับก็คือให้กดตัวสวิตช์ที่ ปรับหมุนซ้ายขวาตรงนี้ให้มาอยู่ตรงกลางครับ แล้วกดสวิตช์สองครั้งปึ๊บปึ๊บ ตัวโหมดก็จะสลับเปลี่ยนโหมดให้อัตโนมัติแบบรวดเร็วเลยก็คือเราสามารถใช้งานอยู่ดีๆนะครับต้องการที่จะเปลี่ยนโหมดไม่ต้องใช้อีกมือหนึ่งมากดแล้วนะก็คือผลักแค่สวิตช์มาตรงกลางปุ๊บแล้วก็ใช้นิ้วชี้กดปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บแค่นี้ อ่าง่ายและก็สะดวกกว่าเดิมมากครับในเรื่องของการเปลี่ยนโหมดส่วนในเรื่องของโหมดการใช้งานก็ยังคงมีเหมือนเดิมครับมีสี่โหมดการใช้งานก็มีปรับความเร็วรอบทั่วไปรอบต่ำกลางสูงแล้วก็โหมดช่วยเหลือในการขันนะครับก็เป็นโหมด auto stop นะก็คือเวลาเราขันมันจะป้องกันไม่ให้เราขันแน่นจนเกินไปแรงบิดเขาจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบนิวตันแล้วก็ในส่วนของคลายออกได้ด้วยนะครับก็คือคลายออกมันก็จะ slow ให้เรานะครับก็คือมันจะหมุนด้วยรอบที่ช้าลงนั่นเองก็ใช้ได้ทั้งการคลายเข้าแล้วก็คลายออก ในเรื่องของโหมดการใช้งานก็เรียกได้ว่าให้มาจัดเต็มครับกับแรงบิดขนาดนี้ auto stop ให้มาก็ถือว่าดีมากๆนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปขันน็อตพวกตัวเล็กๆนะครับโอกาสที่น็อตจะขาดจะสูงมากนะกับแรงบิดขนาดนี้ทีนี้เรามาดูในส่วนของสเปคกันบ้างสเปคก็แน่นอนว่าทั้งสองตัวนี้เป็นขนาดสิบสองโวลต์มาพร้อมกับมอเตอร์ไร้แปรงถ่านหรือว่า brushless motor นั่นเองกับแรงบิดที่จากเดิมอยู่ที่สามร้อยสามสิบเก้านิวตันเมตรนะมาตัวใหม่ครับให้แรงบิดมาสูงถึงเจ็ดร้อยสี่สิบห้านิวตันเมตรในตอนคลายออกนะส่วนรายละเอียดสเปคอื่นๆเพิ่มเติมก็ตามนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานสักเล็กน้อยกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างครับกับแรงบิดที่ให้มาสูงถึงขนาดนี้โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะ test เทียบกันระหว่างตัวเก่าตัวใหม่นะโดยผมตั้งไปที่สามร้อยยี่สิบนิวตันนะ ผมจะเริ่มกันที่ตัวรุ่นเก่าก่อนนะลองดูนะครับ สามร้อยยี่สิบนิวตันเมตร ประมาณนี้อ่ะลองดูกับตัวใหม่ ตัวใหม่ผมก็จะใช้เป็นโหมด นี้เลยนะโหมดขันน็อตตรงนี้เลย อ่ะลองดู อ่าลองเทียบกันดูนะ ว่าใช้งานจริงระหว่างตัวเมื่อกี้กับตัวนี้นะครับผมรู้สึกว่า ความเร็วมัน พอๆกันนะแต่ ฟีลลิ่งในการใช้งานแตกต่างกันตัวนี้รู้สึกว่ามันทำงานแบบกระแทกมันแบบเต็มมัดเต็มเหนียวกว่านะครับตัวเล็กเมื่อกี้มันรู้สึกว่ามันรู้สึกอีกแบบหนึ่งอ่ะมันไม่ได้รู้สึกว่ามันเหมือนเหมือนจะไม่ออกนะแต่ว่ามันออกอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวลองอีกสักรอบนึง ลองตั้งปอนอีกสักรอบนึงนะ โอเคนะครับตัวนี้ในโหมดการขันเข้าเนาะแน่นอนว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับก็คือมันเป็น auto stop ให้นะครับ ถ้าเกิดว่าผมขันเข้านะดู ในโหมดนี้เนาะ ก็จะมีโหมดป้องกันไม่ให้เราขันแน่นเกินไปนะครับ เห็นไหมมันก็หยุดให้อัตโนมัติโดยที่ผมยังไม่ได้ปล่อยมือ ประมาณ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นตัวใหม่เมื่อกี้เราขันตัวนี้นะเดี๋ยวตอนนี้สลับมาดูตัวนี้กันบ้างนะครับ โหมดใช้ตัวเดิมแบตเตอรี่ก็ก้อนเดิมนะ สี่แอมป์นะครับ โอเค ดูกัน ประมาณนี้ โอเคครับนี้ตัวเก่าเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เห็นไหมพอเราสลับฝั่งเนาะแทบจะไม่ออกเลยเกือบจะไม่ออกแล้วนะแต่ก็ออกอยู่ โอเคนะครับ เพื่อความชัวร์กับน็อตตัวนี้นะผมรู้สึกว่ามันแน่นแปลกๆเนาะเมื่อกี้ตัวใหม่ขันออกง่ายมากนะครับแต่ตัวเก่าขันออกยากแต่เพื่อความชัวร์เดี๋ยวผมจะใช้ตัวใหม่อีกรอบหนึ่งดูว่ามันจะเป็นแบบเดิมไหม โอเคนะครับลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะนี่ตัวใหม่เนาะโหมดก็ผมใช้เป็นโหมด คลายออกตรงนี้เลยนะ โอเคลองดู อ่ะประมาณนี้น่าจะเห็นถึงความต่างเนาะ ตัว สิบสอง โวลต์ตัวเก่าแทบจะไม่ออกเลยนะครับแต่พอเป็นตัวใหม่แรงบิดที่ มากกว่าเป็นเท่าตัวก็ขันแป๊บเดียวออกเลยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับระหว่างความต่างในเรื่องของการใช้งานจริงเนาะก็จะเห็นได้ว่าตัวใหม่นะครับ แรงขึ้นกว่าเดิมเท่าหนึ่งนะ เป็นไงกันบ้างครับกับบล็อกกระแทกไร้สายขนาด สิบสอง โวลต์รุ่นใหม่ของ Milwaukee ตัวนี้นะก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นขนาด สิบสอง โวลต์ที่มีแรงบิดสูงที่สุดณตอนนี้แล้วนะดูรวมๆแล้วก็แรงบิดสูงกว่าขนาด สิบแปด โวลต์หลายๆรุ่นด้วยซ้ำนะครับแต่ยังคงมาในคราบของตัวรุ่น Stubby อยู่เนาะคือขนาดที่เล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาครับน่าจะใช้งานกันสนุกเลยทีเดียวนะครับก็คือแบบใครที่ทำงานอู่รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์น่าจะแบบ ยิ้มกันเลยทีเดียวกับรุ่นนี้ แล้วก็ในส่วนของการปรับโหมดอะไรต่างๆก็ง่ายขึ้นเยอะนะครับใช้งานแค่มือเดียวมันคือมันน่าใช้งานมากเลยนะโดยส่วนตัวผมแล้วสุดท้ายนะอยากจะแนะนำนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปก็แนะนำว่าให้ใช้ร่วมกับแบตขนาด สี่ แอมป์หรือว่าเป็นแบต High Output ไปเลยก็ได้เพราะว่าจะได้ในเรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งานเครื่องที่แบบเต็มประสิทธิภาพถ้าเกิดว่าแบตแอมป์มันเล็กมันจ่ายไฟได้ไม่เต็มที่นะจะทำให้ตัวเครื่องมันแรงบิดน้อยลงก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นแบต สี่ แอมป์หรือ High Output ขนาด ห้า แอมป์ที่ใส่อยู่ตอนนี้ไปเลยจะดีมากก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่สนใจอยู่สามารถสั่งซื้อที่ iTOOLMART ได้เลยทางเรามีของพร้อมส่งนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ